น้อเฒ่าน้อ มื้อนี้ไปหาปลาขอนนำข้อยอยู่นาพ่อใหญ่มีนี่เนาะเฒ่าพาข้อยไปแหน่
เออ ไปก็ไปข้อยรับปากแล้วข้อยจะไปตั่ว
อีหลีเดะ
เว้าแล้วเนี่ยมันไร
ฮ้วยข้อยก็ย้านเจ้าตั๋วเนาะ
เออเนี่ยข้อยเตรียมของแล้วเนี่ยข้อยจะไปแล้วนี่
เออ ถ้าว่าซั้นก็สัญญาจักหน่อยไปโลด
อ้ายเขย มื้อนี้ไปหักข้าวโพดซอยข่อยแหน่ เดี๋ยวข่อยสิจ้าง
เอ้า อีปิ่ม มึงคือว่าจั่งซั้น อ้ายมึงน่ะสิไปนำเอื้อยแล้ว เอื้อยกับอ้ายนี่สิไปหาปลาขอน
เอ้า ก็ข่อยหักข้าวโพดคนเดียวมันเมื่อย มันบ่แล้วดอกมื้อนี้น่ะ ก็เลยมาจ้างอ้ายเขยไปซอย สิจ้าง สิจ้าง
โอ้มึงจ้างกูเลยบ่มื้อนี้
เออ สิจ้างเลย
โอ้ยมันจ้างข้อยเดะเฒ่า ข้อยว่าข้อยไปหาข้าวโพดช่วยอีสิมดีกว่า
ป๋าไปซื้อเอาตลาดพู้น
แม่นความมันเดะเฒ่า
เจ้าไปนำข้อยนี่ข้อยก็สิจ้างเจ้าคือกัน
เจ้าสิจ้างข้อยคือกัน
เออข้อยก็สิจ้างคือกัน
โอ๊ยคันอ้ายไปนำเอื้อยมึงเด้อปิมซั้น
เจ้าให้เท่าใด
เออ
ข้อยให้เจ้าโลดสี่ร้อยคันเจ้าไปนำข้อยนี่
ป๊าดสี่ร้อย
เออสี่ร้อยน้ำข้าวปลาอาหารนี่ก็ห่อไปให้เจ้าพร้อม
เฮ้ย อย่าฟ้าวพี่อ้าย ข่อยจ้างเจ้าสี่ร้อยห้าสิบเลย
อุ้ย
ข้าวปลาอาหารเพียบ ที่สำคัญมีแนวแก้ให้พร้อม
มีแนวแก้พร้อม โอ้ยข้อยไปนำมันเด้อเฒ่าซั้น
หืม ตกลง
ตกลง <laughs>
เฒ่า เจ้าสิไปนำมันเฮ็ดอิหยัง ไปนำข้อย มันจ้างเจ้าสี่ร้อยห้าสิบแม่นบ่
อืม
ข้อยให้ห้าร้อยโลด
ห้าร้อย
เออข้อยให้เจ้าแนวแก้ขวดใหญ่พร้อม
อุ้ยขวดใหญ่
ไปนำข้อยนี่
กูไปฝั่งนี้ดอกซั้น
โอ้ย ห้าร้อยหนึ่งข่อยให้หกร้อยเลย แนวแก้ขวดใหญ่บ่พอข่อยให้เจ้าสองขวด พร้อมกับแก้มอีกต่างหาก
เอ้ย
ว่าจั่งใด ให้สองขวดใหญ่เลย สองขวดใหญ่เลย
มึงให้ห้าร้อย
หกร้อย
หกร้อยกับสองขวดใหญ่บ่
กับแก้มพร้อม
โอ้ยเท่านั้นอีปิม ส่ำหกร้อยประสาหกร้อย เฒ่า ข้อยให้เจ้าเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อืมสองขวดใหญ่บ่พอเดะ กับแกล้มพร้อมข้อยนี่สิซื้อเนื้อให้เจ้าไปซอยจุ๊พร้อม
โอ้ได้เจ็ดร้อยได้ฮอดแนวแก้ โอ้ยกูไปจับปลาดีกว่าเว้ย
ได้กินซอยจุ๊พร้อมไปนำข้อยนี่เฒ่า
โอ้ยกะล่าซอยจุหนึ่งข่อยให้เจ้าแปดร้อย
แปดร้อย
เออ แปดร้อยซอยจุบ่พอเด้ข่อยมีหมูย่างให้เจ้าพร้อม แล้วก็มีเปิดคาราโอเกะเปิดเพลง
ว้าย
ให้เจ้าพร้อม แปดร้อย
เอาจั่งใดเฒ่า เอาจั่งใด
เดี๋ยว มึงให้แปดร้อยบ่
อืม
หมูย่าง
อืม
ประสาหมูย่างส่ำนั้น เจ้าไปนำข้อยเฒ่า ข้อยให้เจ้าโลด พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เออข่อยให้เจ้าพันหนึ่ง
อุ้ย
ข่อยนี่สิลงหาเองโหบถ้าข่อยนั่นข่อยสิลงหาเอง
หาเองพร้อม
เจ้าท่าข่อยอยู่เทิงๆซื่อๆไปเป็นหมู่ข่อยซื่อๆนั่งกินเหล้าท่านั่งกินซอยจุท่า พันหนึ่ง
หัว คือบ่ดีแท้ คันซั้น
โอเคบ่
คันซั้นก็โอเคหั้นแหล้วพันหนึ่งพู้นเว้ย เอออ้ายคือสิบ่ได้ไปหาข้าวโพดซอยมึงเด้อปิม
อืมบ่เป็นหยังดอกไอ้เขยข้าวโพดข่อยน่ะจริงๆข่อยก็บ่ฟ้าวดอกเดี๋ยวเอาไว้หักมื้ออื่นก็ได้เดี๋ยวข่อยไปหาปลาซอยเจ้าผู้ละพัน
เออ เออ เข้าท่าเข้าท่า
<laughs> ลองหาเองอีกต่างหากแม่นบ่
เออ แม่น
เออ
สองแรงเฒ่าสองแรงซอยกัน
อิหยังนะ
เจ้าลงงุมข้อยกับอีปิมสินั่งเป๊ก
ถ้าเก็บปลา
เออนั่งเป๊กทางเทิง
สิไปทั้งสองคนว่าติ
เออ
ผู้ละพัน
มื้อละพันพู้นเว้ยเนาะ
อัน
เออ
คันซั้นกะคันว่าซั้นข่อยไปก่อนเด้อ
เอ้า
เดี๋ยวนำไป
จั่งว่ากัน
เอ้า
เอาเฒ่า
ไปก่อนดอก
สองแรงเด้เฒ่าสองคนเด้
ซอยจุเด้อแนวแก่พร้อม
สุดยอด ได้มื้อละพันเนาะไผสิบ่ไป
เออผู้ละพันเลยบ่ต้องลงงมเองอีกต่างหาก
เออข้าวโพดมึงจั่งไปหักมื้อหน้าเนาะซั้นเนาะ
เออ
ไปเงินพันก่อน
ซอยจุ หมูหัน คาราโอเกะ
รถเล็กมันก็มี
เฮ้ยบ่ต้องลงงมเองอีก
ไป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 ซั้นไป เรานำไป